สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ผลของการเบียดเบียนผู้อื่น คนบางคนนั้นอยากมีชีวิตอยู่ ไม่อยากจะละโลกนี้ไป และไม่ใช่เพียงแค่ภพชาตินี้เท่านั้น แม้ในภพชาติไหนๆก็ตาม ก็ยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่อยากตายจากไปเพราะรักในความสุขและเกลียดความทุกข์ แต่การกระทำใดๆที่เราคิดว่าจะทำให้ตนเองนั้นได้พบกับความสุขในภพชาตินี้ ถ้าหากผลของการกระทำนั้นจะทำให้ตัวตนของเรานั้นต้องพบกับความทุกข์ในภพชาติต่อไป เราควรกระทำหรือสร้างกรรมไม่ดีต่างๆหรือไม่ จึงขอนำเอาคติธรรมและข้อคิดจากคำสั่งสอนของพระอริยสงฆ์และครูบาอาจารย์มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ และเป็นแนวทางในการคิดให้กับทุกๆท่านได้บ้าง ในการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่าการกระทำที่ไม่ดีต่างๆนั้น หากเป็นการเบียดเบียนผู้อื่น การกระทำนั้น ก็ไม่ได้ทำให้ตัวตนเรานั้นพบกับความสุขที่แท้จริงได้เลย แม้ในปัจจุบันนี้ก็ตาม ถ้าเราชอบเบียดเบียนผู้อื่น และชอบละเมิดศีลอยู่บ่อยๆ เราก็จะได้รับความทุกข์จากการกระทำไม่ดีเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น จะมีความเสื่อมในทรัพย์สินสมบัติของตนเอง มีชื่อเสียงที่ไม่ดีกระชอนออกไป เป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมง่าย สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเป็นต้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราตั้งเจตนาไว้ว่าจะไม่เบียดเบียนผู้อื่น ตั้งเจตนาจะรักษาศีล เราก็จะเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์ จากการกระทำความดี อย่างเช่น มีโภคทรัพย์ไม่เดือดร้อนในเรื่องเงินทอง มีคนคอยช่วยเหลือ มีกิตติศัพท์ชื่อเสียงดีงาม จะไปในสถานที่ใดๆ ก็จะมีความกล้าไม่เก้อเขิน มีสติปัญญาดีไม่หลงลืมง่าย หลังจากการตายไปแล้วก็ย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ การเบียดเบียนผู้อื่นจะนำความทุกข์มาให้กับตัวตนเองได้ มีตัวอย่างเรื่องของคนสามจำพวก ซึ่งเล่าไว้ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นอารามที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างถวายในกรุงสาวัตถี มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ได้เดินทางมาเพื่อจะเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ในระหว่างทางนั้น ได้เข้าไปในบ้านแห่งหนึ่ง เพื่อบิณฑบาต ชาวบ้านก็รับบาตรของภิกษุเหล่านั้น แล้วนิมนต์ให้นั่งรอในโรงฉัน ถวายข้าวยาคูและของเคี้ยว ระหว่างรอเวลาบิณฑบาต ก็ได้นั่งฟังธรรมะอยู่ และในขณะนั้นมีหญิงคนหนึ่งกำลังหุงข้าวและปรุงอาหารอยู่ เปลวไฟได้ลุกขึ้นจากเตาของผู้หญิงคนนั้นไปติดที่ชายคา ไฟก็ได้ลามไปติดเสวียนหญ้าอันหนึ่ง แล้วก็ปลิวลอยขึ้นจากชายคาลอยสูงขึ้นไปบนฟ้า ในขณะเดียวกันนั้นก็มีนกกาตัวหนึ่ง ได้บินมาทางอากาศโดยไม่ทันระวังตัว ได้สอดคอเข้าไปในเสวียนหญ้านั้น จนถูกเสวียนหญ้าที่ลุกติดไฟพันคออยู่ แล้วก็ไหม้ตกลงมาตายที่ท่ามกลางหมู่บ้าน ภิกษุทั้งหลายเห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็คิดว่า โอ้ กรรมนี้หนักเหลือเกิน ผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดูกาตัวนี้ ใครจะรู้ว่ากรรมที่นกกาตัวนี้เคยกระทำเอาไว้ พวกเราจะทูลถามถึงผลแห่งกรรมของนกกาตัวนี้จากพระบรมศาสดา ดังนั้น ภิกษุทั้งหลายก็เดินทางต่อเพื่อไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาต่อไป ในระหว่างนั้น ก็ยังมีภิกษุอีกสองกลุ่มกำลังเดินทางไปกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเช่นเดียวกัน และภิกษุทั้งสองกลุ่มนั้นก็ได้พบเหตุการณ์แปลกประหลาดอื่นๆ เช่นกัน ภิกษุรวมแล้วทั้งสามกลุ่มก็เดินทางมาบรรจบพบกันในระหว่างทาง รวมเป็นพวกเดียวกัน แล้วก็เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วก็นั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วก็ได้กราบทูลถึงสาเหตุที่พวกตนได้พบเห็นมาแด่พระบรมศาสดา พระบรมศาสดาได้ตรัสพยากรณ์แก่ภิกษุกลุ่มที่หนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลาย นกกาตัวนั้น ได้เสวยผลกรรมที่ตนทำแล้วนั่นแหละโดยแท้ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะในอดีตกาลนั้น ชาวนาผู้หนึ่งในกรุงพาราณสี ฝึกโคของเขาอยู่แต่ไม่อาจฝึกได้ เหตุด้วยว่าโคของเขานั้นเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็นอนเสีย แม้ว่าเขาจะตีให้ลุกขึ้นแล้ว ก็เดินไปได้อีกหน่อยหนึ่ง มันก็กลับนอนเสียเหมือนเดิมอีกนั่นแหละ ชาวนาผู้นั้นแม้จะพยายามแล้วพยายามอีก ก็ไม่อาจฝึกโคตัวนั้นได้ จนเขาโมโหและถูกความโกรธครอบงำ จึงกล่าวไปว่า บัดนี้ เจ้าจงนอนให้สบายเถิด พูดจบแล้วก็นำโคนั้นให้เป็นดุจฟ่อนฟางพันคอโคตัวนั้นด้วยฟางแล้วก็จุดไฟเผาโคตัวนั้นก็ถูกไฟครอกตายทั้งเป็น ในที่ตรงนั้นนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย กรรมอันเป็นบาปอันเขาทำแล้วในครั้งนั้น เขาจึงไม่อยู่ในนรกสิ้นกาลนาน และเพราะวิบากกรรมของเขานั้นเขาจึงมาเกิดเป็นนกกาเจ็ดครั้งและก็ถูกไฟไหม้ตายในอากาศอย่างนั้นก็เพราะด้วยวิบากกรรมที่เหลือนั่นเอง เมื่อพระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ปัญหาที่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลถามแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งจึงได้กราบทูลถามพระบรมศาสดาว่าความหนีพ้นย่อมไม่มีแก่สัตว์ที่ทำกรรมชั่วนั้นไว้ ผู้ซึ่งเหาะไปในอากาศก็ดี ดำลงไปสู่มหาสมุทรก็ดี หนีเข้าไปสู่ซอกเขาก็ดีหรือพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงตรัสตอบว่า อย่างนั้นแหละภิกษุแม้ในที่ทั้งหลายมีอากาศเป็นต้นสถานที่สักแห่งหนึ่งที่บุคคลอยู่แล้วพึงหนีพ้นจากกรรมชั่วได้นั้นไม่มี จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสต่อไปอีกว่าบุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้ ถึงจะเหาะขึ้นไปในอากาศ ก็ไม่พ้นจากบาปกรรมไปได้ถึงจะดำลงไปในใต้มหาสมุทรก็ไม่พ้นจากบาปกรรมไปได้ ถึงจะเข้าไปหลบในซอกแห่งเขาก็ไม่พ้นจากบาปกรรมไปได้ เพราะไม่มีแผ่นดินสักส่วนหนึ่ง ที่คนทำบาปนั้นยืนอยู่แล้วจะพ้นจากบาปกรรมไปได้ เมื่อจบพระธรรมเทศนานี้ภิกษุเหล่านั้นก็บรรลุ พระอริยผลทั้งหลายเป็นโสดาปัตติผลเป็นต้น พระธรรมเทศนามีประโยชน์แม้แก่มหาชนผู้มาประชุมกันแล้วดังนี้แล ฉะนั้นก่อนที่จะกระทำกรรมใดๆลงไป พิจารณาให้ดีว่าการกระทำนั้นๆได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ ถ้าการกระทำนั้นเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นก็อย่าได้ไปกระทำ เพราะการเบียดเบียนนั้นย่อมจะนำทุกข์มาให้ตัวตนเอง ความไม่เบียดเบียนหมายถึงความไม่ข่มเหงรังแกผู้อื่นมีความปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุขกายและสบายใจ บุคคลผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนมีแต่ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นด้วยการเจริญเมตตาจิตปรารถนาสุขในหมู่ชนหรือสังคม อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขและกล่าวคำสัตย์คือพูดแต่คำจริง คำที่ถูกต้องไม่ยักย้ายแปรผันไปเป็นอย่างอื่นและประพฤติด้วยประโยชน์ เมื่อบุคคลประพฤติตามแล้วพบแต่ความสุขสงบเพราะคำสัตย์นั้นเป็นความหมายของความดีเป็นการนำมาซึ่งความสามัคคีอันเป็นทางแห่งความสุขสงบประกอบไปด้วยประโยชน์บุคคลผู้มีความสัตย์ไว้ประจำตัวแล้วไปในที่ไหนๆก็มีแต่ความเคารพนับถือเพราะเหตุแห่งความซื่อสัตย์ความจริงใจ จึงได้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป แม้ละจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นแล้วหรือไปสู่สถานที่ไหนๆก็ย่อมไม่เศร้าโศกมีแต่ความสดชื่นเบิกบานปราโมทย์ตลอดกาลนาน บุคคลผู้ที่ไม่เบียดเบียนหรือไม่ข่มเหงรังแกผู้อื่นให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน มีแต่ความปรารถนาดี ให้ผู้อื่นได้รับความสุขกายสบายใจ ด้วยการเจริญเมตตาจิตแผ่ไปในสังคมหรือหมู่ชนใดๆอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขพร้อมทั้งกล่าวแต่คำที่เป็นจริงคำพูดดีมีความจริงใจกล่าวสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนเองและผู้อื่นจึงเป็นเหตุให้ได้รับความสุขความเจริญตลอดไป การเบียดเบียนผู้อื่นจะนำความทุกข์มาให้ตัวตนเอง ธรรมะเหล่านี้มีไว้เพื่อเตือนสติขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิตและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับฟังธรรมะนี้ด้วยสาธุสาธุสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงเมื่อฟังบทความนี้จบแล้วช่วยกรุณากดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ